คุกอาจจะเป็นสถานที่ที่ใครหลายคนคงรู้สึกไม่ดี และคนคุกเองที่สังคมต่างไม่ให้การยอมรับ ที่นี่ทัณฑสถานเรือนจำกลางจังหวัดภูเก็ต ณ ที่แห่งนี้มีจำนวนของผู้ต้องขังกว่า 3,000 คน และในนี้เป็นมุสลิมเกือบ 1,000 คน และทางมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติสาขาภูเก็ต จึงได้จัดโครงการเยี่ยมเยือนเรือนจำและอบรมจริยธรรมแก่ผู้ต้องขังในทัณฑสถานเรือนจำกลางจังหวัดภูเก็ต และได้ดำเนินการมากว่า 2 ปีแล้วเช่นในวันนี้ที่ทางมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติสาขาภูเก็ต หรือมมส.ภูเก็ต ได้มามอบอินทผลัมและสิ่งของที่จะใช้ในการประกอบศาสนกิจแก่ผู้ต้องขังชายและหญิง เนื่องในโอกาสเดือนรอมฎอนฮิจเราะห์ศักราช 1438 และในวันนี้ก็มีทางตัวแทนของกลุ่มอบรมพัฒนาจิตใจแก่ผู้ต้องขังมุสลิมแสนแสบมีนบุรี ก็ได้ถือโอกาสในเดือนรอมฎอนมาเยี่ยมเยียนผู้ต้องขังเช่นเดียวกัน และในโอกาสนี้ก็ถือเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการทำงานในเขตทัณฑสถาน ซึ่งถือได้ว่าองค์กรหรือกลุ่มที่ทำงานด้านนี้มีน้อยมาก หากเปรียบเทียบกับในด้านอื่นๆ
ก็ในส่วนของมูลที่มุสลิมเพื่อสันติสาขาภูเก็ตนะครับ ก็เป็นโครงการต่อเนื่องที่เราได้ทำมาตลอดทั้งปีนะครับ ก็คือการเยี่ยมเยียนเรือนจำแล้วก็เข้าไปคุตุบะห์นะให้กับผู้ต้องขังในเรือนจำกลางจังหวัดภูเก็ต ซึ่งเราก็ทำมาเป็นเวลาหลายปีพอสมควร ซึ่งวันนี้ก็เป็นพิเศษหน่อยในช่วงของรอมฎอนเราก็ได้นำ เครื่องใช้ที่ประกอบศาสนกิจนะฮะเป็นผ้าสโรงแล้วก็เป็นผ้าตะละกงให้กับมุสลิมะนะของผู้ชายก็ประมาณ200กว่าชิ้นนะครับแล้วก็หมวกอีก200ใบ นะครับแล้วก็มีของผู้หญิงเนี่ยก็คือเป็นชุดตะละกงประมาณ40กว่าชุดครับ วันนี้ก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นครั้งแรกนะที่เราเข้าไปสู่ในส่วนของ แดนหญิงนะครับ ซึ่งก็มีมุสลิมะหลายคนเช่นเดียวกัน ซึ่งวันนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์ที่เป็นเนียมัตที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้ได้พบนะฮะแล้วก็ได้เข้าไป ให้ความรู้จนกระทั่งทำให้ มุสลิมะ4ท่านประกาศรับอิสลามในห้องขัง ซึ่งวันนี้ได้สร้างความปิติยินดีกับ คณะทุกคนที่เข้าไปแล้วก็ พี่น้องมุสลิมะที่อยู่ในเรือนจำด้วย
อัลฮัมดุลิลละห์ครับก็คงจะเนื่องจากที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตักดีรนะครับเราไม่คงไม่ใช่ความบังเอิญนะเราก็ได้ทำงานแล้วก็มีจุดประสงค์กันเดียวกันอัลลอฮฺก็เลยให้มาพบกันนะครับทางกลุ่มของเราก็ทำงานมา10กว่าปีแล้วนะครับ10กว่าปีก็จะทำในกรุงเทพปริมณฑลนะครับมาช่วงนี้ก็จะออกมาทางภาคใต้นะครับมาแต่ละครั้งเราก็จะมี ส่วนมากนะครับไม่ได้หิ้วของอะไรมาก็จะมี เป็นเงินมาช่วยมาร่วมบริจาคเป็นงบประมาณมามอบให้กับทางเรือนจำก็ดีใจอย่างมากคือได้มาร่วมกันทำงานนะว่าเราทำอยู่ด้วยจุดประสงค์อันเดียวกันนะครับแล้วก็ได้มาเจอนะครับสิ่งที่แบบมันเป็นเรื่องกระทันหันแบบที่อาจารย์ได้บอกนะครับมีพี่น้องได้เข้ารับอิสลามนะครับ ได้ฟังอาจารย์แล้วก็พอเสร็จแล้วก็มีความ ปิตินะครับ พอที่จะตั้งใจพร้อมที่จะเป็นมุสลิมอาจารย์ก็ได้สอนชะฮาดะห์อันนี้เป็นเรื่องที่ผมเพิ่งเคยเจอนะครับครั้งแรกก็เข้าอยู่เรื่อยเรือนจำแต่ว่าเพิ่งเจอครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับอัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
คือสิ่งสำคัญนะฮะที่เราและก็คนที่อยู่ข้างนอกจะต้อง จัดเตรียมบรรยากาศ และก็อำนวยความสะดวกให้เขานั้นได้เป็นคนดีเหมือนเดิมคือการที่เราผลักไสหรือการที่เรารังเกียจนะฮะ บุคคลเหล่านี้เนี่ย ซึ่ง มันเป็นเรื่องที่สำคัญที่ทำให้หลายคนกลับเข้ามาสู่สภาพเดิมนะฮะฉะนั้นแล้วเราอย่างไรที่จะต้องจูงมือไปด้วยกันเขามาหาเราแล้วเนี่ยเราพร้อมที่จะให้โอกาสให้พื้นที่ในการที่จะยืนในสังคมนะครับแล้วก็ช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้เขาในการที่จะได้เป็นคนดีอีกครั้งหนึ่งและหวังว่าทุกหัวใจผมเชื่อเลยว่าเขาหวังสู่ความโปรดปรานและก็ความดีอย่างแน่นอนอยู่ที่เรานั้นได้อำนวยและก็ช่วยกัน นำพาไปสู่ความดีกันหรือเปล่ามากกว่านะครับการที่เรา ผลักพวกเขาออกจากสังคมด้วยกับการแสดงความรังเกียจหรือว่าไม่ต้อนรับเนี่ยมันเป็นวิธีการที่ไม่ดีนะฮะที่จะทำให้เขานั้นหวนกลับไปสู่ สภาพเดิมๆนะครับสิ่งสำคัญก็คือการเปิดแขน พร้อมที่จะรับพวกเขากอดพวกเขาไว้ด้วยกับความรักให้ความรักกับพวกเขาในการที่จะให้อยู่ในข้างนอกที่เป็นคนดีที่จะเป็นกำลังเสริมให้กับอิสลามต่อๆไปครับ
คืออยากให้พวกเราได้มองนะครับลำดับแรกเนี่ยอยากให้มองบรรดาพี่น้องมุสลิมของเราที่อยู่ในทัณฑสถานอยู่ในเรือนจำเนี่ยว่าเขาเป็นคนป่วยอย่ามองว่าเขาเป็นคนผิดและเป็นคนบาปนะครับมองว่าเป็นคนป่วยที่พวกเราในฐานะที่ทำงานนะครับศาสนาแล้วก็เป็นคนที่เป็นนักพัฒนานะครับอยู่ข้างนอกเนี่ยเราก็น่าจะช่วยกันเยียวยาแล้วก็รักษาพัฒนาเขาเพราะว่าโปรแกรมนี้นะครับน่าจะเรียกโดยรวมๆว่าเป็นโปรแกรมคืนคนดีสู่สังคมนะครับก็คือเราอยากจะให้เขาออกมาเนี่ยพร้อมในการที่จะอยู่กับสังคมให้ได้นะครับแล้วก็พร้อมที่จะอยู่กับ ครอบครัวให้เป็นคนดีนะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเขากลับมาแล้วเนี่ยเขาไม่มีที่ยืนในสังคมเดี๋ยวเขาก็ต้องกลับเข้าไปที่เดิมอีกนะครับเพราะฉะนั้นขอให้เราได้ให้พื้นที่กับพวกเขาครับให้โอกาสครับ
สำหรับคนคุกเขาก็เหมือนคนทั่วไปเลยครับซึ่งเขาก็ต้องการโอกาสจากสังคมเหมือนกับคนอื่นๆ หากเราทั้งหมดต่างผลักไสไล่ส่งพวกเขากันหมดแล้วไม่ให้โอกาสก็เป็นไปได้สูงที่เขาจะก่อปัญหาในสังคมไม่หยุดหย่อนและโดยอิสลามทางนำของพระผู้เป็นเจ้า ก็คงจะเป็นแสงสว่างที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นใหม่ของพวกเขา ตริศ เสนทนู สำนักข่าวไว้รายงาน
จองจำมันทำให้รู้มันทำให้เข้าใจ ว่าเหตุใดทำไม